สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ที่ข้างราชภัฏเชียงใหม่นะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตมาร้านเพื่อนเรียนนะครับ ซึ่งเป็นร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนนะครับ ถนนย่านนี้ก็เป็นถนนหมื่นพระด้ามคดนะครับ นี่ก็คือเป็นสถาบันที่โอ๊ตเรียนในอดีตนะครับ โอ๊ตเรียนที่นี่นะครับ ซึ่งสมัยที่โอ๊ตเรียนนะครับ ก็ไม่ได้มีตึกหลาย ๆ ตึกที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ตึกนี้ก็เป็นตึกใหม่นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะมาหาของขวัญให้กับตัวเองชิ้นที่3นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็จะมีหลาย ๆ อย่างขายนะครับ มีทั้งอุปกรณ์การเรียนและก็ gift shop นะครับโอ้กล่อง กล่องนี้ก็สามารถทำกล่องสุ่มได้เนี่ย น้องไซส์นี้ตัวใดครับ ไซส์นี้กับไซส์นี้ตัวใดครับ นะครับ ก็มาดูกล่องด้วยนะครับ65 บาท โอ้แพงจัง อันนั้นล่ะครับ ต่อกล่องไหมครับ65อู้แพงนะ นี่นะครับ ร้านใหญ่มากนะครับ มีด้านบนด้วย ว้าวแชงเกเรียง เท่าไหร่ครับ55เนาะโอเคครับ มี65กับ55นะครับโอ๊ตคิดว่ามันแพงไปนิดนึงนะครับ ไม่น่าจะได้นะครับกล่องแพงไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็จะมาหากล่องนะครับพลาสติกใสนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่เงินนะครับ ในส่วนที่โอ๊ตจะแบ่งไว้ทำบุญนะครับ โอ๊ตอยากได้ไว้สำหรับเป็นกล่องที่เป็นกล่องเหมือนกล่องรับบริจาคนะครับ แต่ว่าโอ๊ตจะเอาไว้ใช้เก็บสะสมนะครับ ไว้ทำบุญนะครับ ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่โอ๊ตแบ่งแล้วก็เจียดเป็นในส่วนของเงินบริจาคเนาะเดาสุ่มนะครับ เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับไม่แน่ใจต้องถามพนักงานดีกว่านะครับ น้องครับกล่องที่เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นอะคริลิกแบบนี้แต่เป็นกล่องใส่บริจาคเงินนะครับ มีกล่องเหมือนกองทิพย์อย่าง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
มามีกะครับ เมื่อก่อนพี่หันนะ
หมดแล้วนะคะไม่ได้
อ๋อโอ้ร้านนี้ไม่มีนะครับ ก็ B2S เมื่อวานโอ๊ตดูที่เชียงใหม่ไม่ใช่นะครับ เมื่อวานโอ๊ตดูที่เซ็นทรัลเฟสติวัลก็ไม่มีนะคะ B2S แสดงว่า ไม่น่าจะเป็นที่นิยมนะครับ มันจะมีร้านวันนั้นโอก็ลืมดูนะครับ ที่สุริวงศ์บุ๊คเซ็นเตอร์ ก็ไม่ได้ดูไว้นะครับ ก็คงต้องไปที่ร้านเชียงใหม่พลาสติกนะครับณตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีสำหรับการชมคลิปนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ